สวัสดีครับ พบกับ Tiger เอมิน ที วี อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะสอนวิธีการพูดนะครับ พูดให้ให้ทางคีย์บอร์ดนะครับ ของมือถือเนี่ย เป็นการพิมพ์อัตโนมัตินะครับ ผมใช้คีย์บอร์ดของ G Gboard ก็คือของ Google นะครับ มันจะมีที่ให้กดไมค์ไปไหนแล้ววะทำไมหาย ตรงนี้ครับ เนี่ยกดไมค์ตรงนี้นะครับ มีที่ให้กดไมค์ เราก็จิ้มเข้าไป แล้วเราก็ตั้งใจพูดช้าๆนะครับ ไม่ต้องช้ามาก ไม่ต้องเร็วมากเราเราก็จิ้มไปหนึ่งครั้งแล้วเราก็พูดนะครับ ภาษาอังกฤษมาเห็นไหม คีย์บอร์ดยังเป็นภาษาไทยอยู่นะครับ แต่มีภาษาอังกฤษแทรกขึ้นมา ก็ เอ ไอ รู้สึกว่าดีนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ในการเราทำนะครับ อันนี้เป็นช่องใหม่ของผมนะครับ ช่องทำกินเอง เที่ยวเองนะครับ by เอมิน ที วี ยังไงช่องนี้อย่าลืมไปดูกันได้นะครับ สอนไม่ได้สอนทำอาหาร ทำอาหารให้ดูดีกว่านะครับ ในสไตล์ของผมนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ